ในภาวะข้าวยากหมากแพงเช่นนี้ เรื่องปากท้องกลายเป็นปัญหาเศรษฐกิจระดับประเทศที่นับวันจะทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น และเป็นปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดความเครียด วิตกกังวล และไร้ความสุขในชีวิต โดยเฉพาะเกษตรกรไทยที่มักมีหนี้สินติดพ่วงมากับผลผลิต ยายไข่ อดีตคนเคยทุกข์ วันนี้ได้หลุดพ้นจากค่าใช้จ่ายเรื่องปากท้องกว่าแสนบาทต่อปี ค่าปุ๋ย ค่าสารเคมี ค่าใช้จ่ายที่เคยสร้างความทุกข์ให้กับยาย ได้ถูกปลดเปลื้องไปด้วยการปฏิบัติตามโครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน ซึ่งต่อยอดมาจากโครงการบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยวิถีพุทธ โดยการริเริ่มของพระมหาสุภาพ พุทธวิริโย เจ้าอาวาสวัดป่านาคำ ตำบลจุมจัง อำเภอกุฉินารายณ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ ที่ได้รับการสนับสนุนจากสสส
ก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่ขึ้นรูปเรื่อง บำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติดด้วยวิถีพุทธ สสส มาช่วยในเรื่องของการจัดการองค์ความรู้ การ ขับเคลื่อนวิธีการบำบัดแนววิถีพุทธช่วยร้อยเครือข่ายพระสงฆ์แล้วก็ช่วยเป็นแรงกระตุ้น ในเบื้องต้นที่ทำให้ขบวนการบำบัดฟื้นฟูสามารถเดินไปได้หรือจะว่าจริงๆก็คือหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนของวัดป่านาคำของศูนย์พัฒนาคุณธรรมจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยต่อยอดมาจากงานบำบัดฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ซึ่งสสสเนี่ยถือว่าเป็นพลังที่สำคัญในการช่วยทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นในเบื้องต้นได้ดีมาก
เพิ่นมาแนะนำที่แรกก็บ่สนใจเด้อค่ะบ่สนใจค่ะ โอ้เฮ็ดให้มันสิได้กินบ่ใส่ปุ๋ยฉันว่าน่ะเฮ็ดให้มันสิได้กินปัญหามาเฮ็ดอะค่ะโอ้ได้ค่ะข้าวก็งามค่ะข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเด้อค่ะตั้งแต่ปีสี่เจ็ดมันก็ได้หกปีเนาะค่ะบ่ได้ใส่เลยปลูกผักก็บ่ใส่สารเคมีค่ะ ปลูกเองปลูกกินเฮ็ดกินเอง
โครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน เป็นการแก้ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือน โดยการปลูกพืชหลายอย่างเหมือนกับการทำสวนทำไร่แบบผสม แต่ต้องมีไม้ยืนต้นหนึ่งชนิด พืชทุกอย่างที่ปลูกจะมีประโยชน์ ชาวบ้านสามารถนำมาใช้สอยและกินได้ โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้คำนิยามว่า เหลือกินไว้แจก เหลือแจกไว้ขาย
แปลงหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จนนั้น ตัวพระเอกจริงๆสุดท้ายก็คือต้นไม้ยืนต้น ไม้ยืนต้นตรงนี้ล่ะจะเป็นบำนาญชีวิตให้กับเขา เป็นมรดกตกทอดให้แก่ลูกหลาน
เขากินแล้วเนาะค่ะคันเหลือแก่พี่แก่น้องคันมันยังก็เอาไปขายก็ได้ค่ะตั้งแต่เฮ็ดเกษตรหนึ่งไร่มาเนี่ยค่ะบ่อึดกินเลยค่ะบ่อึด บ่ทุกข์ค่ะตะกี้ทุกข์ ผู้เมื่อนี้บ่ทุกข์มีความสุขมากมากเลยทีนี้
ความสำเร็จของยายไข่จึงเปรียบเสมือนกับโดมิโนตัวแรกที่ผลักดันให้เกิดการเรียนรู้จากต้นแบบ องค์ความรู้ของยายไข่ถูกถ่ายทอดไปยังคนอื่นๆในตำบล ส่งผลให้โครงการถูกขับเคลื่อนและก่อเกิดโครงการอื่นๆเพื่อชุมชนอีกมากมาย โดยเฉพาะโครงการพัฒนาลุ่มน้ำห้วยจุมจัง โดยเกษตรอินทรีย์สู่สังคมสุขภาวะที่ยั่งยืน นับเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ลำห้วยจุมจัง และดึงเอาวิถีเกษตรอินทรีย์กลับคืนสู่ชุมชนอีกครั้ง โดยการใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพแทนการพึ่งพิงสารเคมี
เมื่อสิบปียี่สิบปีที่แล้วนะครับ ลำห้วยจุมจังนี่อุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็น พืชสัตว์อาหาร กบเขียดอย่างนี้เนี่ยปลา อย่างนี้อุดมสมบูรณ์มากนะครับแต่ปัจจุบันนี้ ปรากฏว่า สิ่งเหล่านี้มันจะหายไปจากลำห้วยจุมจังโครงการพัฒนา ลุ่มน้ำห้วยจุมจังสู่เกษตรอินทรีย์นะครับก็คือสสสเนี่ยครับเข้ามาร่วมคือได้เข้ามา ใช้งบประมาณลงมางบประมาณสองแสนนะครับตัวนี้ลงมา
จุมจังโมเดล ต้นแบบของการอยู่อย่างพอเพียง คือความสำเร็จของโครงการหนึ่งไร่ไม่ยากไม่จน ที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกภาคส่วนในชุมชน มุ่งมั่นร่วมกันสร้าง ให้พื้นดินแห่งนี้เป็นพื้นที่ผลิตอาหารปลอดภัย และคืนพื้นที่ป่าให้แผ่นดิน เป็นบำนาญชีวิตให้ลูกหลานได้ใช้ประโยชน์ สร้างความสุขให้กับชีวิตได้อย่างยั่งยืน และเป็นบทพิสูจน์ที่ชาวไม่ยากไม่จน
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ